เราเลื่อนผ่าน IG นะคะ ก็เห็นร้านคิโนคุนิยะที่สาขาพารากอนกำลังลด 70%ด้วยกัน อย่างเราเหรอจะมีพลาดเราก็รีบไปที่สาขาพารากอนเลยค่ะ ก็ไปดูว่าหนังสือที่เขาลดเนี่ยมันมีอะไรบ้าง จากที่เราเดินสแกนสแกนดูนะคะ ก็มีหลากหลายแนวเลยค่ะ แต่ที่เราโฟกัสมากที่สุดก็จะเป็นแนวนวนิยายก็ใช้ระยะเวลากับการเดินดูในกองเนี้ยค่ะ
เรา
เล่มไหนชื่อสะดุดตาก็เปิดเปิดดูว่าเนื้อหาข้างในมันจะแนวไหนอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งสุดท้ายเราก็ได้มา 2 เล่มด้วยกัน บอกตรงๆว่าเรารู้สึกว่ามันคุ้มมากๆเลยหนังสือ 2 เล่ม ในราคาเล่มละ 50 บาท มาดูกันค่ะว่า 2 เล่มที่เราได้มามีเรื่องไหนบ้าง เล่มแรกที่เราหยิบมาก็คือ The House Share นะคะ วันหนึ่งถ้าเรากำลังแชร์บ้านกับผู้ต้องสงสัยคดีฆาตกรรมจะเกิดอะไรขึ้น เนื้อเรื่องของเล่มนี้ก็จะเป็นประมาณว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังหาบ้านใหม่อยู่อะค่ะ ซึ่งบ้านหลังหนึ่งที่เธอไปเจอก็รู้สึกว่าเออถูกใจแล้วก็ในเรื่องราคาอำนวยความสะดวกต่างๆ
สิ่ง
ที่อยู่ในบ้านหลังนี้ค่ะ ก็ตอบโจทย์เธอมากๆ วันที่เธอเข้าไปอยู่แล้วเนี่ย เธอก็รับรู้ได้ว่า housemate ของเธอกำลังปิดบังเรื่องดำมืดอะไรสักอย่างจากเธอคือหลังจากที่เราอ่านปกหลังเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบกลิ่นอายของหนังสือแบบนี้ค่ะ ก็เลยหยิบกลับมาบ้านด้วยซะเลยแล้วด้วยราคาที่แบบมันลดเยอะมากๆค่ะ จากราคา 408 บาท เหลืออยู่ 50 บาทค่ะทุกคน โห ได้กลับบ้านกับเราได้ยังไง ก็เล่มแรกผ่านไปนะคะ ต่อมาเล่มที่ 2 ค่ะ ชื่อว่า Her Husband's Mistake เล่มนี้คนละแนวจากเล่มแรกเลยค่ะ
เทค
เล่มนี้จะเป็นแนวประมาณว่าหญิงสาวคนหนึ่งชื่อว่าโรซี่
ว่า
เธอเนี่ยจับได้ว่าถูกสามีนอกใจ
คือ
เห็นฉากที่ว่าสามีของเธอเนี่ยกำลังจ้ำโบ๊ะกับเพื่อนบ้านตัวเองอยู่เธอก็เข้าใจว่า
ซึ่ง ในชีวิต
การแต่งงานของเธอทั้งคู่อะค่ะ 20 ปีที่ผ่านมาเธอเข้าใจว่าพวกเธอเป็น perfect couple เรียบร้อยแล้ว แต่เอาจริงๆ พอเกิดเหตุการณ์เนี้ยค่ะ มันทำให้เธอรู้สึกสั่นคลอนมาก แล้วก็เธอรู้สึกเดามากๆว่าสิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งที่ผ่านไปเนี่ยมันอะไรกันแน่
คือ
แล้วก็เหตุการณ์ต่างๆ ที่เธอแบบทั้ง
business
เรื่องอะไรต่างๆ การ treat คนรอบข้างของเธอเนี่ย มันก็เลยทำให้เธอรู้สึกว่าเธอต้องกลับมา recover แล้วก็ทบทวนในตัวเองเนี่ยค่ะ ซึ่งเรามองว่าเล่มนี้น่าจะเป็นกลับมา
กับ
recover ตัวเองหลังจากการล้มผิดหวังหรือเสียใจอย่างเงี้ยค่ะ
ผิดเหลว
ซึ่งพอเราอ่านปกหลังก็เป็นแนวนี้แล้วรู้สึกว่าเออมันน่าสนใจดีก็อยากจะเอามาลองอ่านว่าตัวเอง
รอดกับ
นิยายแบบนี้หรือเปล่าค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้ที่เราไปเดินมาก็ได้ 2 เล่มถ้วน ส่วนตัวเราชอบการลด 70% ของคิโนคุนิยะมากเรารู้สึกว่ามันคุ้มอะค่ะ สภาพหนังสือของทั้งสองเล่มคือมันดูใหม่มากค่ะทุกคน ก็ถ้าใครมีเวลาลองแวะไปนะคะ โซนนี้เดินขึ้นไปทางหนังสือพวกภาษาอังกฤษอะค่ะ อยู่ใกล้ๆกับเคาน์เตอร์ที่เขาให้ถาม information ถึงวันที่
มีจน
20 กรกฎาคมนี้เลยนะคะ ไหนใครไปกันมาแล้วก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะสำหรับวันนี้
คะ
บ๊ายบาย